ขอบคุณครับ โอ้โหต้องบอกว่าน้อยแต่มีคุณภาพมากเลยนะครับที่นี่นะครับสวัสดีนะครับผมนนทนนท์ครับสวัสดีครับ ว้าว ร้อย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  โอ้ยข้างๆก็มีเหรอฮะข้างๆก็มีด้วยนะครับ ดีใจมากเลยนะครับได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ งานก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งกลับมาแล้วก็คิดว่าจะไม่จ้างเราอีกแล้วนะครับก็จ้างมาอีกนะครับขอเสียงตบมือให้กับงานวันนี้ได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นเกียรติมากได้กลับมาเล่นที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่ารวบรัดตัดตอนนะครับเรายังมีเยาวชนนะครับที่ไม่สามารถกลับบ้านดึกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างที่จะกระชับนิดหนึ่งนะครับนนทนนท์ตัวจริงหล่อไหมครับ โอ้ พูดโกหกเก่งกันทางจังหวัดเลยนะครับผม <laughs> ถึงแม้หน้าตาจะไม่หล่อเหมือนโดมแต่ถ้าผมจู่โจมคุณจะลืมโดมในทันทีนะครับผม ฝั่งนู้นรับถุงอ้วกไหมฮะโทษทีรับถุงอ้วกไหมฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ถ้างั้นเอาเป็นว่าเพลงต่อไปนะครับวันนี้ผมนำมา อีกหลายเพลงด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าร้องได้นะครับร้องตามนะครับถ้าร้องไม่ได้ พยายามนะครับถ้ามีความสุขแสดงออกมานะครับถ้าฟังแล้วรู้สึกทุกข์เก็บเอาไว้นะครับอย่าแสดงออกมานะครับแซงเป็นธรรมสุขก็ได้ นะครับเพลงต่อไปหลายๆคนน่าจะร้องได้ดีกว่าเพลงเมื่อกี้นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า ขัดใจครับ ในนี้น่าจะมีคนร้องได้นะครับยังไงขอฟังหน่อยได้ไหมฮะ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่า แสดงว่าได้นะครับเนี่ย แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ว่าไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอมีตบมือด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้วหันหลังตา ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว โอเคนะครับ โอเคถ้างั้นเราหยุดเลยดีกว่านะครับ เราหยุดก่อนเลยนะครับ ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คงตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณครับตบมือให้ตัวเองเลยครับ ผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมครบเรียบร้อยนะครับตามจำนวนเงินจ้างนะครับ โอเคนะครับขอเสียงตบมือกับตัวเองได้ไหมครับขอบคุณมากๆฮะ จริงๆเสียงที่เพราะที่สุดนี่คือเสียงของเวลาที่ท่านผู้ชมร้องด้วยกันนะครับมันจะเป็นอะไรที่ เรารู้สึกดีมากๆนะครับเวลาขึ้นมาร้องแล้วมีคนช่วยเราร้องด้วยเวลาที่เราจำเนื้อไม่ได้มีคนทำปากนำตามนะครับ เพลงต่อไปนะครับ ถ้ามาแล้วก็ไม่ร้องเพลงตัวเองก็จะ น่าเกลียดนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเพลงนี้ถ้าเกิดว่ายังจำกันได้นะครับยังร้องได้อยากให้ร้องไปด้วยกันนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเจ็บที่ยังรู้สึกนะครับ ถ้า backing track ดับนะครับช่วยกันร้องเหมือนเดิมนะครับ เคยมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยหวั่นไหวเรื่องเธอ เคยมั่นใจ ว่าลบเธอได้จากใจจริงๆต่อให้บังเอิญมายืนที่เดิม ที่ที่ไม่เราในวันเก่าๆก็ไม่หวั่น อะไร แต่ความจริงมันตอกช้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุด จึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ เคยแน่ใจ ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งมากพอ เคยแน่ใจ ว่าฉันทำได้อย่างนั้นจริงๆจะไม่มีวันที่เดินกลับไป และไม่มีทางไปเป็นอย่างเก่าพูดไว้อยู่ ในใจ แต่ความจริงมันพอกช้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ อ้าว เจ็บที่ยัง เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่อยู่ด้วยกันนะครับมีหลายๆคนเพิ่งเข้ามาและเข้ามานั่งนะครับไม่ลุกไปไหนเลยขอเสียงตบมือให้กับตัวเองได้ไหมครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณงานวันนี้ด้วยนะครับสุดท้ายฮะเจ็บที่ยัง เจ็บที่ยัง ได้ไหมเจ็บที่ยังรักจึงมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ โอ้ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่ จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ แต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรัก เธอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากมากครับ จบแล้วครับ พิธีกรสามารถขึ้นได้เลยนะครับ ผมสามารถอ๋อโอเคครับ
โอเคครับนะฮะขอเสียงปรบมือเดี๋ยวน้องนนท์ฝากผลงานเพลงอะไรหรือว่าผลงาน มีผลงานอะไรบ้างที่จะฝากแฟนเพลงบ้างนะครับ
ของผมตอนนี้นะครับก็จะมีJourney the Series นะครับที่รีรันทางช่อง Nation นะครับหลังจากที่ฉายช่อง 3 นะครับถ้าเกิดว่าว่างดูก็รบกวนดูกันด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเร็วๆนี้นะครับจะมีซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ที่ผ่านมาก็จะเป็น เพลงพ่อโคหัวป่านะครับประกอบละครพ่อโคหัวป่าชื่อว่ารักกลมกล่อมที่เพิ่งร้องไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีซิงเกิลใหม่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเจอผมช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับหนังสือหรือว่าเพลงนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนไว้ด้วยแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยครับ
นี่นะครับนะฮะรักน้องนนท์ไหมถ้ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องหน่อย โอ้โหนะแม้ถึงแม้ว่ามาแบบมินินะครับแต่ก็ได้ทั้งความประทับใจกลับไปนะครับต้องขอขอบคุณนะครับนะทางศิลปินนะครับที่มาร่วมนะครับนะในการ เปิดงานมหกรรมอาหารครั้งที่3นะครับซึ่ง ทางกองสาธารณสุขนะครับและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกระทู้นะครับเราก็ได้ จัดงานนะครับมหกรรมอาหารครั้งที่3นี้นะครับนะฮะ เป็นงานที่ สร้างความประทับใจและที่สำคัญที่สุดนะเราต้องการที่ให้ชาวในทูของเรามีงานดีๆมีอีเวนต์ดีๆนะครับนะที่ไว้อวดสายตานะครับนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับนะว่าชาวในทูของเราเนี่ยนะครับไม่แพ้ใครจริงๆนะครับนะฮะและสำหรับนะกิจกรรมในงานของมหกรรมอาหาร